สวัสดีจ้าพี่น้อง สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า มาจ้าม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 ากินหอยกับแม่เพ็ญจ้า หอยหอยหอย มือกล้องก็คือบท มาเด้อจ้า มาเด้อ มากินหอยกับแม่เพ็ญเด้อจ้า หอยแซ่บๆ กินกับผักจะผักกระเจี๊ยบแล้วก็แตง อันนี้หั่นราดมาเลยจ้าราด ราดน้ำจิ้มมาแล้วน้ำจิ้มเห็นปะจ้า น้ำจิ้มซีฟู้ดเห็นน้ำจิ้มเฮาปะจ้า แล้วก็มีเหลืออีกจ้ะ พี่น้องจะพี่น้องเอาหอยมาฝาก พี่น้องเอาหอยฝาก พี่น้องไปหาหอยมาฝาก นี่เห็นบ่จ้าเห็นบ่แซ่บแซ่บซิมไปหลายหน่วยแล้วจ้า พี่น้องหามาฝากขอบคุณค่ะสำหรับหอย ลืมซื้อมาแล้วหอยนี่ คิดบอกมาเลยจ้ามากินกับแม่เพ็ญนะจ้าแซ่บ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  ฝากกดติดตามช่องแม่เพ็ญพากินด้วยจ้า มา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  มาลงมือกินกันเลยกินตัวไหนก่อน เนื้อก่อน เห็นบ่จ้าเห็นบ่ เห็นบ่จ้าเห็นบ่ หน่วยใหญ่ๆเลยพี่น้องคนนะ เห็นบ่ข่อยเทราดน้ำจิ้มมาแล้ว กินกับเลย โอ้รุดรุดรุด อืมน้ำกระเด็น อืม เอานี้ก่อน อืม กรอบกึกกึก มา มามาพี่น้องป้องป่ายแซ่บแซ่บ แซ่บแซ่บอืม อืม บ่พอกันนี้กับมึงอืม จิ้ม ซีฟู้ด อืม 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 หอม หอมพริกกระเทียม อืม ลืมเอาเนื้อใส่มา อืมออกมาหมดเลย หอยปังเขาเอิ้นหอยอย่างหมด ลืมซื้อมาแล้ว อืม หน่วยใหญ่ๆ นะ อืม บ่พอก็จิ้มอีก ราดไปแล้วแต่ว่าบ่พอก็จิ้มอีก อืม แจ่วเผ็ดกรอบหวาน อืม อืม แซ่บๆอืม อืมอร่อยใช่อ่ะ นัก ทั้งใหญ่ทั้งนัก เนื้อแน่น อืม อืม แซ่บพี่น้องแซ่บมาเด้อจับมาเด้อแซ่บแซ่บ อืม <coughs> แซ่บคักจุดสำลักพี่น้องเอ้ย มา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  อืม อืม อืมครับ แซ่บพี่น้องแซ่บ นั้นคลิปนี้ก็ซ้ำนี้ก็ได้จ้า ฝากกดติดตามช่องแม่เพ็ญพากินด้วยนะจ้า ขอบคุณค่ะ บ๊ายบายจ้า